คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม 2567 ลากไส้พรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกล ซึ่งประชาชนคนไทย 14 ล้านเสียง เลือกเข้ามาเป็นสส มีจำนวนมากเป็นลำดับหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎร จากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ด้วยความหวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เพื่อให้หลุดพ้นออกไปจากปลักที่จมกันมานานนม แต่ถึงวันนี้ก็ต้องผิดหวัง ที่ผิดหวังเพราะพรรคก้าวไกลมีแต่ลมปาก เสมือนเป็นนักการเมืองของคนรุ่นใหม่ เป็นความหวังใหม่ แต่ในทางปฏิบัตินั้น เกือบ1 ปีหลังการเลือกตั้งผ่านไป พรรคก้าวไกลไม่เคยทำหน้าที่ให้สมกับความเป็นฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรสักเรื่องเดียว ปัญหาของบ้านเมืองที่เกิดจากการกระทำของรัฐบาล ซึ่งเป็นฝ่ายบริหารในหลาย ๆ เรื่อง อันเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ และรวมไปถึงอนาคตของประชาชนในวันข้างหน้า พรรคก้าวไกลมักจะก้าวเดินตามหลังประชาชน กลายเป็นว่าประชาชนเป็นผู้เดินนำหน้าพรรคก้าวไกลที่อาสาเข้ามาเป็นตัวแทนของประชาชน คำประกาศที่เป็นอุดมการณ์ของพรรคก้าวไกลที่ว่าจะเป็นแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณ ก็แค่น้ำยาบ้วนปาก ขณะที่หลักการของพรรคก้าวไกลที่ว่าประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุด และการใช้อำนาจรัฐต้องสัมพันธ์ยึดโยงกับประชาชนนั้น ก็ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าประชาชนของพรรคก้าวไกล คือประชาชนแค่หยิบมือเดียว ไม่ใช่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศที่มีความหลากหลายและเห็นต่างจากพรรคก้าวไกล เป็นประชาชนประเภทฟ้ารักพ่อและฟ้ารักแดดดี้ เหมือนแฟนคลับที่คลั่งไคล้ดาราศิลปินนักร้องเคป๊อปหรือไม่ก็มวลชนที่ถูกปั่นหัวให้คิดล้มล้างสถาบัน และรื้อทิ้งสิ่งต่างๆ ที่สั่งสมกันมาจนกระทั่งเป็นประเทศไทยในวันนี้ เช่น ยุวชนแดง Red Guards ของจีนแผ่นดินใหญ่ ในช่วงที่มีการปฏิวัติทางวัฒนธรรม สมัยเหมาเจ๋อตุงในปี 2509 ถึง 2510 ซึ่งในที่สุดก็ต้องสูญสลาย เมื่อหัวขบวนคือแก๊ง4คนหรือแก๊งออฟโฟ เจียงชิง จางชุนเฉียว เหยาเหวินหยวน และหวังหงเหวิน ถูกจับกุมคุมขังและถูกดำเนินคดี การลุกขึ้นมาอาละวาดของม็อบสามกีบ หลังจากพรรคอนาคตใหม่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 เรื่อยมา จนกระทั่งเป็นผลให้แกนนำคนหนุ่มสาวมีคดีติดตัวและกลายเป็นจำเลย เป็นนักโทษ และหนีคดีไปหลบอยู่ในต่างประเทศจำนวนไม่น้อย ถือว่าเป็นตัวอย่างได้อย่างดี เมื่อเทียบกับยุวชนแดง เกือบ1 ปีผ่านไปที่คนไทยได้นักการเมืองของสองพรรคการเมืองคือพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยซึ่งอ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเข้าไปเป็นสสในสภาผู้แทนราษฎร โดยพรรคก้าวไกลที่มีสสมากเป็นอันดับหนึ่งดื้อดึงเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 และอ่อนหัดต่อกลเกมทางการเมืองซึ่งถูกพรรคเพื่อไทยที่มีจำนวนสสเป็นลำดับสองรองจากพรรคก้าวไกลพลิกเกมขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลทำให้พรรคก้าวไกลต้องกลายเป็นฝ่ายค้าน จะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนั้นไม่สำคัญถ้าหากทุกพรรคการเมืองยึดมั่นในอุดมการณ์ที่ประกาศเอาไว้ว่าอาสาเข้ามาเพื่อจะแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองและต้องการให้ประชาชนอยู่ดีกินดีประเทศชาติก็ย่อมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้อันจะส่งผลให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขได้ในที่สุดแต่ปรากฏว่าใกล้จะ1 ปีผ่านไปชาติบ้านเมืองมีแต่แย่ลงยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ถูกด้อยค่าว่าเป็นรัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการและ8 ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่มีอะไรนั้น กลับยังดีกว่าทุกวันนี้ที่มีรัฐบาลพรรคเพื่อไทยซึ่งอ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยและมีฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลที่ประกาศตัวชัดว่าเป็นพรรคการเมืองของคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาสู่อำนาจเพื่อใช้อำนาจทางการเมืองในการเปลี่ยนแปลงประเทศมิใช่เพื่อนำอำนาจมาใช้สนองประโยชน์ส่วนตัว พรรคก้าวไกลที่น่าจะเป็นความหวังได้ในฐานะพรรคการเมืองของคนหนุ่มคนสาวรุ่นใหม่ ไม่เพียงแต่จะปล่อยให้พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลผสมลากเอากระบวนการยุติธรรมมาปู้ยี่ปู้ยำและทำลายระบบนิติรัฐของประเทศเสียหายอย่างย่อยยับในกรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเท่านั้น การควบคุมตรวจสอบฝ่ายรัฐบาล ต่อการดำเนินนโยบายที่อาจจะนำไปสู่ความวิบัติฉิบหายของประเทศ ซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงของฝ่ายค้านในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติที่จะต้องคอยถ่วงดุลพรรคก้าวไกลก็ละเลยต่อหน้าที่นี้ ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยที่พรรคก้าวไกลล้าหลังกว่ามวลชนปล่อยให้ประชาชนและภาคส่วนต่างๆของสังคมลุกขึ้นมาคัดค้านอย่างโดดเดี่ยวขณะที่พรรคก้าวไกลกลับมีท่าทีประนีประนอมได้แต่วิพากษ์วิจารณ์แบบกว้างๆไม่ลงลึกในรายละเอียดปล่อยให้พรรคเพื่อไทยเดินหน้ามาเรื่อยๆกระทั่งพรรคก้าวไกลก็ยังถูกมองว่าเป็นฝ่ายค้านที่หวังจะรอเสียบเป็นรัฐบาลผสมกับพรรคเพื่อไทย โครงการดิจิทัลวอลเล็ตถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศภายใต้การบริหารของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นนโยบายประชานิยมของพรรคเพื่อไทยที่จะส่งผลเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว ขนาดว่าเวลาผ่านไปใกล้จะครบ1 ปีแม้โครงการนี้จะยังไม่ได้ดำเนินการหรือบรรลุตามเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยแต่ก็มีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจเฉพาะหน้าเกิดขึ้นให้เห็นแล้ว ประการหนึ่งที่มิอาจปฏิเสธได้ว่าการที่เศรษฐกิจของประเทศถดถอยก็เป็นเพราะรัฐบาลให้น้ำหนักและมุ่งที่จะแจกเงินตามโครงการดิจิทัลอย่างเดียวจึงทำให้การลงทุนของภาครัฐในโครงการต่างๆแทบจะไม่มี เนื่องจากรัฐบาลพรรคเพื่อไทยพยายามจะตัดทอนยักย้ายงบประมาณรายจ่ายทั้งของปีงบประมาณ 2567 และ 2568 เพื่อให้ครบ 5 แสนล้านสำหรับแจกประชาชน 50 ล้านคน เป็นการสนองนโยบายหาเสียงที่ได้ตกเขียวเอาไว้ก่อนการเลือกตั้ง เพียงเพื่อสนองนโยบายนี้ เป็นผลทำให้ไม่เพียงแต่งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ต้องล่าช้าไปถึงครึ่งปี เพราะรัฐบาลชุดนี้นำร่างงบประมาณเดิมที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำไว้กลับมายำใหม่เท่านั้น งบประมาณรายจ่ายปี 2568 ก็ยังเป็นงบที่ถูกทุ่มลงไปเพื่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ตโดยเฉพาะ เป็นงบที่ถูกวิจารณ์ว่านอกจากจะขาดสมดุลมากที่สุดและตั้งงบกลางสูงที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็ยังมีการกู้เงินก่อหนี้สาธารณะแบบเต็มเพดานอีกด้วย ล่าสุดจากการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ที่ประชุมได้มีมติให้ก่อหนี้สาธารณะจากงบประมาณปี 2567 เพิ่มขึ้นจากเดิม 7.5 แสนล้านบาทเป็น 1 ล้านล้านบาทเรียกว่ากู้กันชนิดเต็มเหนียวเต็มเพดานไม่แคล้วที่ความวิบัติฉิบหายของประเทศจะต้องเกิดขึ้นในวันหน้าโดยที่รัฐบาลมาแล้วก็จากไปพร้อมกับเงินที่เข้าไปตุงอยู่ในกระเป๋าของนักการเมืองบางตระกูลและวงวานว่านเครือของบรรดานักการเมืองโคตรโกงเหล่านั้น ที่ร่ายยาวมาทั้งหมดนี้พรรคก้าวไกลจะรู้หรือไม่รู้มิอาจทราบความนึกคิดจิตใจของสสพรรคก้าวไกลที่เป็นพรรคฝ่ายค้านได้ หรือไม่ก็พรรคก้าวไกลอาจเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาเล็กๆโดยที่พรรคก้าวไกลกำลังให้น้ำหนักกับเรื่องที่ใหญ่กว่านั่นก็คือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กับการผลักดันให้มีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดผู้ละเมิดกฎหมายอาญามาตรา 112 แบบว่าใครเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันและคิดล้มล้างสถาบันก็ไม่ต้องติดคุกรุ่งเรืองปรีชากุล